กำลังกำลังอะไรกำลังเรียนรู้และใช้ชีวิตเหมือนทุกๆลมหายใจ สภาวะนี้แหละที่ผมรู้สึกกับตัวเอง รู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งที่เขามีความปรารถนา มีความแน่วแน่มีความใฝ่ฝันมีความตั้งใจจริง ทุ่มเทแล้วก็อุทิศตัวเอง เพื่อตัวเองไงเสียสละเพื่อตัวเองไงนายทำเพื่อตัวเองไงนายทำเพื่อชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดของนาย เพื่อที่จะทำให้นายได้รับ ผลลัพธ์ที่คู่ควรที่สุดใช่ไหมล่ะ ใน ใน นายเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากขึ้นนายรู้สึกกับชีวิตมากขึ้น นายไม่ ไม่วอกแวกนายไม่งอแง นายไม่ใช้ชีวิตแบบ แบบพร่ำบ่น หรือพร่ำเพ้อ แต่นายกลับมีสตินายกลับนิ่งสงบ นายกลับมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น นั่นหมายถึงนายกำลังชัดเจนกับตัวเองไงนายเห็นเป้าหมายของตัวเองมากขึ้นใช่ไหม แล้วนายก็รู้ว่านายกำลัง กำลังใช้กฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction นายต้องสบายกว่านี้นายต้องมีความ อ่อนโยนนายต้องรู้สึกสงบมากขึ้น และนายต้อง ต้องตระหนักรู้ในชีวิต ในทุกย่างก้าวในทุกโมเมนต์ นายเปลี่ยนใครไม่ได้ นายปลุกใครให้ตื่นขึ้นไม่ได้ นายก็รู้ว่าทุกคนต้องปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้น ตัวนายเองก็ต้องมาปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้น เหมือนที่นายกำลัง กำลังเรียนรู้และได้รับประสบการณ์นี้ ในขณะนี้ไง มันเป็นความรู้สึก ที่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่มันไม่เหมือนเดิม ชีวิตที่เรากำลังเลือก ที่จะใช้ชีวิต เลือกที่จะใช้ชีวิตให้ดีกว่า ดีกว่าเดิมเลือกที่จะยิ้มแย้มแจ่มใส เลือกที่จะ สลายอัตตาสลายอีโก้ เลือกที่จะเอาชนะ ความงี่เง่าหรือความไม่รู้ในตัวเอง เข้าไปเรียนความรู้ เข้าไปฝึกฝนให้ให้อะไร ให้ตัวเองได้เชี่ยวชาญ ให้เราได้กลายเป็นสิ่งนั้นสิ่งนั้นที่เต็มไปด้วยคุณค่าในตัวเอง สิ่งนั้นที่มันคือเราและเราคือสิ่งนั้น สิ่งที่เรา สิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามที่จะเป็น นายเป็นสิ่งนั้นแล้ว นายเป็นสิ่งนั้นแล้วและนายกำลังเข้าถึงความรู้สึก ของชีวิต อย่างแท้จริงที่นายกำลังสัมผัส นายกำลังสื่อสารกับตัวเองในขณะนี้ นายกำลังบอกรักตัวเองนายกำลังไว้วางใจชีวิต นายกำลังรู้สึก กับจิตวิญญาณของนายอย่างแท้จริง ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วย ความใฝ่ฝัน ด้วยพลังของนายด้วยพลังชีวิต ที่นายกำลังรู้สึก นายกำลังออกจากข้อจำกัด นายกำลังปลดปล่อยตัวเอง ไปสู่โลกใหม่มิติที่ห้า นายไม่มีขีดจำกัด นายกำลังค้นพบศักยภาพของชีวิตของนายอย่างแท้จริง และทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่นายกำลังวาบโค้ช ที่เรียกว่าการสื่อสารกับ จิตใต้สำนึกและเชื่อมโยงกับจิตเหนือสำนึกที่เรียกว่า super supernatural เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่นายจะใช้ชีวิต ทุกๆลมหายใจด้วยความ พิถีพิถันด้วยความละเอียด ด้วยความปราณีต ด้วยความงดงามของชีวิตมันคือชีวิตของนายมันคือชีวิตที่นายกำลังค้นพบมันและมันกำลังเป็นหนึ่งเดียวกับความรู้สึกที่นายกำลังตื่นขึ้นมาในขณะนี้กำลังรู้สึกตัวในขณะนี้ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นกระบวนการของการ สื่อสารการ self-talk การสั่นสะเทือนอานุภาพของความรู้สึกของสติปัญญา คือการตื่นรู้ของ ของประสบการณ์ใหม่ ที่เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันคือวิทยาศาสตร์ของฟิสิกส์ควอนตัมคือความรู้ของความจริงความจริงที่ทำให้เราเปลี่ยนชะตากรรมชะตาชีวิตของเราด้วยตัวเองเรากลับมาเป็นผู้ลิขิตชะตาชีวิตเรากลับมาเป็นผู้ ผู้เลือก สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและนี่คือกระบวนการ ที่เรากำลังสื่อสาร กับจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยอานุภาพและพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่เราเรียกว่า supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ที่มีความสุดยอดในตัวเองมนุษย์ที่มี มีสติปัญญา ที่จะเอาชนะบททดสอบหรือข้อจำกัดหรือบทเรียนของโลก เราผ่าน เราผ่านช่วงเวลา กับการเผชิญ เราผ่านช่วงเวลากับการทดสอบของชีวิตและโลกกำลัง พร้อมที่จะมอบของฝัน จักรวาลกำลังมอบโบนัสให้กับเราพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเพียงแค่เรารู้สึกกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพียงแค่เรารู้สึกกับชีวิตที่สุดยอดที่สุดทั้งหมดนี้คือโปรแกรม ที่นายกำลังสื่อสารกับตัวเองที่ผมกำลังสื่อสารกับจิตวิญญาณตัวเอง และนี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชในระดับ ดี เอ็น เอ ที่เราจะรู้สึกกับสุดยอด ประสบการณ์นี้ ได้ด้วยตัวเอง เช่นเดียวกับผม